สวัสดีค่ะ ร้านชลิตาการค้านะคะ วันนี้ทางร้านมาทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะ มาแจ้งให้ลูกค้าทราบว่าของเข้าแล้ว มีหลายขนาด แต่บางตัวเข้ามาแค่สองผืนสามผืนมีไม่เยอะนะคะ ใครสนใจก็รีบๆสั่งได้นะคะ ถ้าหมดก็รออีกนานเลย เพราะคนงานทำไม่ทัน แหด้ายทอโรงงานเกรด เอ เรามีตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง เซนถึง ห้า เซน แหเอ็นเกลียวนะคะ มีตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า เซนถึง สิบสอง เซน นี่ค่ะ สีเขียวสีเทา แล้วก็แหเอ็นปอน แหเอ็นปอนมีตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ถึง สิบ เซนนะคะ สนใจไซส์ไหนก็ทักเข้ามาได้ที่ร้านชลิตาการค้า สำหรับคอนโดปลานะคะ ตัวนี้ก็มีเข้ามาแล้ว สามสิบ โค้งเข้ามาแล้ว ยี่สิบ โค้ง สิบห้า โค้ง สิบ โค้งเข้ามาแล้วนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้ ที่เห็นว่างๆนี่ไม่ใช่อะไรคนงานทำไม่ทันค่ะ จริงๆทางร้านสั่งเยอะกว่านี้นะคะ ร้านชลิตาการค้า แฟนเพจ Facebook ชลิตาแหเปปีกส่ง ตัวนี้มีสินค้าพร้อมราคาหน้าเพจเยอะนะคะ เบอร์โทรค่ะ เบอร์เดิม ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า เก้า หก สาม หรือง่ายๆจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้ค่ะ ดูรูปพร้อมราคาได้ ค่ะ สวัสดีค่ะ